Time to reload.
สวัสดีครับมื้อนี้ผมช่างวัช มื้อนี้ผมก็สิมาสอนเทคนิค การเจาะหูปิกอัพครับ เพราะว่าหลังจากที่เฮาปะหน้าไปแล้วครับ ปึ๊บ body นี่ผมเจาะหูปิกอัพไปก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่าพอแต่ปะหน้าไปปึ๊บมันก็สิทับ แต่เทคนิคการเจาะนี่เฮาสิใช้แบบเก่าครับมา ใช้แบบเก่ามา ทาบ หลังจากนั้นเฮาก็ ดินสอขีดครับ เพราะว่าตำแหน่งของปิกอัพสิอยู่นี่ นี่ครับ เป็น เดี๋ยวผมสิค่อยๆเฮ็ดไปได้ครับ โดยที่เฮา ฮู้แล้วว่าฮูปิกอัพอยู่ระหว่างนี่ ผมสิใช้เราเตอร์เจาะไปก่อน เจาะนำไปก่อนครับ หลังจากที่เฮาเจาะฮูสิทะลุครับ ทะลุบัดนี้ผมสิเปลี่ยน เป็นใส่ดอก ที่เป็น ลูกปืนบนกับลูกปืนล่างครับหรือสิใส่ดอกแบบนี้ก็ได้ ลูกปืนเพื่อที่จะให้ลูกปืนตัวนี้ มันแล่นบ่าข้างในครับ แล่นกับบ่าข้างในเพื่อที่มันสิกินช่วงนี้ออกไป ก็ ลูกปืนประมาณนี้ครับลูกปืนแต่ว่า น่าจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นลูกปืนบนลูกปืนล่าง เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เสียงมันอาจสิดังนิดนึงครับ เพราะว่าตัวนี้ผมใส่ สำหรับการ เวลาเปลี่ยนดอกเราเตอร์ครับ เพื่อความปลอดภัยนี่ ผมแนะนำให้ถอดปลั๊กทุกครั้งที่เปลี่ยนนี่ก็เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆครับ เพราะว่าเกิดเฮาเปลี่ยนปุ๊บช่วงเฮาเปลี่ยนนี่มือมันไปถืกนี่ มันสิปั่นเลยก็มันสิเฮ็ดให้เฮานี่อาจสิ นิ้วขาดได้ ทางที่ดีนี่ผมว่าแนะนำให้ถอดปลั๊กทุกครั้ง วิธีเปลี่ยนนี่ผมก็สีนี้เลยครับนี่ผมสิว่างเลย ว่างแล้วกด แค่นี้เองครับ ผมเสียงมันดังแน่ครับผมใส่ดอกใหญ่ ไม่ได้ใส่ดอก เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ ความเรือเข้ากับวัดนะครับวัดปุ๊บอะ เอาดอกลงไปที่ข้างล่างแล้วก็ยกดอกขึ้นมานิดนึงครับยกดอกขึ้นมานิดนึง เรียบร้อยครับสำหรับนี่ก็ การเจาะหูปิกอัพ หลังจากที่เราแปะ body ฝา ครอบหน้าไปแล้วก็สิประมาณนี้ การใส่เราเตอร์หลังจากที่เฮาใส่ครับปึ๊บ ปิด เพราะแต่ช่วงที่เฮาปิดนี่ครับ เฮาอย่าฟ้าวยก เพื่อให้ดอกมันหยุดหมุนก่อนครับมันสิปลอดภัยเพราะว่าเกิดมันมีกรณีที่เฮายกเนี่ย เฮายกปึ๊บ เกิดมันสะบัดไปโดนนี่ครับถ้ามันโดนกรณีดอกเราเตอร์ธรรมดานี่ มันสิไปโดน ชิ้นงานเฮา มันนี่เฮ็ดให้งานเฮาเสีย ก็ การใส่เราเตอร์ก็ใส่ด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่า มันอันตราย แต่คลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้ครับเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าผมก็สิพยายามเฮ็ดคลิปให้เรื่อยๆอย่าลืมกด คอมเมนต์ กด Subscribe กดติดตามกันไว้ครับว่าผมอาจสิมีผมก็เฮ็ดคลิปเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆก็ค่อยติดตามเบิ่งเอาครับอยาก มันก็สิพัฒนาไปแล้วก็เฮ็ดซอกข้อก็ติดตามคลิปหน้าด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ